จอไม่เข้าเนี่ย
มันต้องกดอะไรเมาส์
โอ้ยระดับต่ำเขาชินเดี๋ยวมันดูไม่ต้องไปสอนเขา
อืม
นี่ไม่ได้
แค่กระดกเมาส์สองที
ไหนกดอ่าน กดอ่านหน้าจอเลย
ซื้อเลย
ไม่ซื้อ
ดูยัง เล่นน้ำอันนี้ไฟล์ต้องยังต้อง
อืมกดไปแล้ว
ตัวโอเค
ต้องอัพเองใหม่ป่ะตัวเสียไฟล์ ใช่ หมายถึงอัพขึ้นตัว J อัปเดตหรือว่าต้องไปอัปเดตในไฟล์เอง อัปเดตตัว J J อัปเดต เอาตัว zip เอาตัว zip ไปวางเวอร์ชันสิบไปวาง
ก็ทำแบบนี้ได้
ที่ตะกี้พี่พูดตัวเซตโปรเจกต์ใหม่ไปของเรา
อืม อะไรอีกอะ
ไอ้โปรเจกต์ใหม่ที่จะเซตของเรา ไอ้โปรเจกต์แพ็กเกจ
กลางอาทิตย์
ไม่แต่มันต้องเตรียมเซตไอ้นี่ไว้ก่อนเนี่ย ที่ ลำดับมันจะผิดนิดนึง คือวันนี้ขึ้นโปรเจกต์ไว้
อืม รีโมทเอาไป
ไม่เริ่มเริ่มเริ่ม customize กลางอาทิตย์ใช่ไหมแต่ว่าวันนี้ต้องขึ้นโปรเจกต์ไว้แล้วก็มันต้องเซตพวก เอ่อ web support ใช่ไหม เซตตัว subdomain ที่จะเป็น demo แล้วก็บันทึกลูกค้าเข้าระบบ โน้ตเพิ่มเลย
ก็วันนี้จะมาแนะนำแบรนด์จักรยานเสือหมอบสำหรับมือใหม่ที่จับต้องได้ในประเทศไทยนะคะ ก็ในปัจจุบันการแข่งขันกีฬาประเภท เสือหมอบแล้วก็การออกกำลังกายด้วยจักรยานเสือหมอบนะคะกำลังเป็นที่นิยมและได้ รับความสนใจมากในปัจจุบันค่ะ เนื่องจากเป็นกีฬาและการออกกำลังกายที่สามารถเล่นได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ วันนี้เลยจะมาแนะนำแบรนด์จักรยานเสือหมอบค่ะ แล้วก็ แนะนำสถานที่ปั่นจักรยานที่ปลอดภัยค่ะ จักรยานเสือหมอบนะคะ เป็นจักรยานที่เหมาะสำหรับ การปั่นเกือบทุกประเภทเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขัน การออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ หรือจะเป็นการเดินทางค่ะ ก็จะสามารถใช้จักรยานเสือหมอบในการใช้งานได้หมดเลยค่ะ นะคะ ก็ช่วงล้อจะเป็นวงกลมอันใหญ่อะค่ะ แต่จะมีลักษณะที่บางค่ะ แล้วก็ตัวจักรยานจะเบาบางมากค่ะ ช่วงเบาะจะอยู่ระดับสูงหรือเทียบเท่าแฮนด์ค่ะ ส่วนตัวแฮนด์จะ โค้งลงไปอะค่ะ เพื่อให้อยู่ในตำแหน่งที่ลู่ลมมากที่สุดอะค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบความเร็วค่ะ แล้วแบรนด์ที่อยากจะมาแนะนำสำหรับมือใหม่นะคะ ก็จะมีแบรนด์ Giant Trek Benchi แล้วก็ Specialized ค่ะ เหตุผลที่แนะนำสี่แบรนด์นี้นะคะ เพราะว่าเป็นแบรนด์ตลาดค่ะ เป็นแบรนด์ที่คนไทยนิยมเล่นกันค่ะ ถ้าเปรียบเหมือนพวกรถยนต์ก็จะเป็นพวก Honda Toyota อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เป็น